โอ้ยตกใจ donate
อันนี้ไม่ต้องรีบก็ได้นะครับ อยากเห็นพี่ชายเล่นเจนก้าดูโมยแลซิเกียถ้าตั้งบอร์ดได้สนุกแน่
แล้วก็มาที่ decklist กันเลยครับผม แน่นอนว่า deck นี้นะฮะจุดเด่นของ deck เลย ก็ต้องเป็นเกนก้า EX อยู่แล้ว เป็น Pokemon ร่างที่ 3 HP สูงถึง 170 แล้วก็มี Ability คือ Shadowing Spellbind ฮะ Ability นี้บอกว่าถ้าเกนก้าเนี่ยยืนอยู่ที่ตำแหน่งต่อสู้ อีกฝ่ายจะไม่สามารถใช้การ์ด supporter ได้เลยจากมือก็คือใช้ไม่ได้เลย เล่นไม่ได้ การ์ด supporter ก็คือการ์ดจำพวกเทรนเนอร์ทั้งหลายอย่างเช่น Professor Research ไซรัส ซาบีน่า ลีฟ เอริกะ อะไรแบบนี้ อีกฝ่ายใช้ไม่ได้เลยทำให้เราที่รำคาญซาบีน่ารำคาญไซรัส หรือรำคาญธาตุพืชที่ใช้เอริกะ heal บ่อยๆเนี่ย เกนก้าคือเอาอยู่ครับผม แล้วก็มีท่าโจมตีคือ Spooky Shot ใช้ 3 จี้พลังจิตทำ100 damage การโจมตีอาจจะไม่แรงเท่าไหร่แต่ว่าอาบีนี่คือเก่งมาก คิดซะว่าตี 2 ทีได้หมดทั้งเกมแน่นอนนะ100 damage ถือว่าไม่แย่เกินไป ก็แน่นอนใส่ร่างแรก 2 ใบ ร่าง 2 2 ใบ ร่าง 3 2 ใบ แล้วก็ Pokemon ที่ทำให้เกนก้าเรายืนได้นานขึ้นครับผมก็คือเจ้าดัสนัว ดัสนัวเนี่ยเขามี HP 130นะฮะเป็นร่าง 3 ดัสนัวถ้าโจมตีจะไม่ใช้เพราะฉะนั้นเราข้าม ดัสนัวใช้แค่ ability ก็คือ Shadow Void อาบีของดัสนัวบอกว่า แล้วแต่เราเลยใน turn นี้เราสามารถเลือก Pokemon 1ตัว แล้วก็นำ damage ของ Pokemon ตัวนั้นน่ะที่โดนอยู่เนี่ย เอาเข้ามาให้ดัสนัวรับแทนนะฮะ สมมุติว่าเราเล่นเป็นเกนก้าข้างหน้า โดนเป็นมิวทู EX ก็ได้ตีมา 150 เกนก้าเราจะเลือดเหลือ 20 พอ turn เราปุ๊บ เราใช้ดัสนัวกดอาบิดัสนัวปุ๊บ เกนก้าจะโดน damage 150นะหายไปเลย กลับมาเลือด 170 เท่าเดิม และ 150 ที่เกนก้าได้รับเนี่ย ก็จะมาเข้าที่ดัสนัวแทน ดัสนัวมี HP อยู่ที่ 130 เพราะฉะนั้นดัสนัวก็จะโดน KO ไปเลย เท่ากับว่าดัสนัวโดน KO ปุ๊บ อีกฝ่ายได้1แต้ม ก็จะดีกว่าถ้าเป็นเกนก้าโดน KO เนี่ย อีกฝ่ายได้2แต้ม มันจะจบเกมเร็ว เราเสียดัสนัวยังไงเราก็คุ้มกว่าอยู่แล้วนะฮะ หรือว่าดัสนัวเนี่ยไปรับ damage จากเกนก้ามาสักประมาณ 50 หรือ 100 ก็ได้ รับมา100ปุ๊บดัสนัวได้เหลือ 30 ใช่ไหม แต่ถ้าเกนก้าเราเนี่ยไปรับ damage อีกสัก 150 ดัสนัวก็จะสามารถดึง damage 150 จากเกนก้าเข้าตัวเองได้อยู่ดีนะ ต่อให้ดัสนัวเนี่ยจะมีเลือดไม่พอรับ damage ตรงนั้นก็ตาม แต่ก็ทำให้เกนก้าเนี่ยเรากลับมาเลือดเต็มได้เหมือนเดิม คือเก่งมากถ้าเราได้ขึ้นเล่นดัสนัวเนาะ เพราะฉะนั้นก็ใส่มาทั้งร่าง 1 2 ใบร่าง 2 2 ใบร่าง 3 2 ใบเลยนะฮะ แล้วก็ Pokemon อีกตัวหนึ่งที่เลือกมาเล่นก็คือเจ้าซีจิวนะฮะ เจ้านี่ก็คือเป็น basic เล่นได้เลยติดหนึ่งจี้ใช้ Spike Draw ทำ10 damage แล้วก็จั่วการ์ด1ใบ เอามาช่วยเร่งหาของกันเอง เพราะว่า deck เนี้ยใช้ Pokemon ร่าง 3 ทั้ง 2 ตัวเลยนะ ทั้งเกนก้าทั้งดัสนัวทำให้เราต้องรีบหาของให้ไวที่สุด ก็จัดเป็นซิจิว2ใบ แล้วก็ของหาของที่เหลือครับผม โปเกบอลกับโปรดิเซอร์เนี่ยขาดไม่ได้อยู่แล้ว แต่ที่ผมเลือกมาด้วยคือ Mystical Slap ผม Mystical Slap บอกว่าเราจะดูการ์ดบนใบสุดของ deck นะ top deck เลย ดูปุ๊บ ถ้าใบนั้นเนี่ยเป็น Pokemon พลังจิต เราก็จะจั่วใบนั้นขึ้นมา ถ้าไม่ใช่ Pokemon พลังจิต ก็จะเอาไว้ใต้ deck ซึ่ง deck เนี้ย มี Pokemon พลังจิตทั้งหมดเนี่ย 14 ใบนะฮะ เรียกได้ว่าเยอะมาก ผมไม่เลือกที่จะใส่ Mythical Slap มา คือผมโลภไหม ถ้าเราใช้ Mythical Slap ติดเนี่ย คือเราได้จั่วการ์ดเลย คือเก่งมากในการจั่วการ์ดอยู่แล้ว แต่ถ้า ใครไม่ชอบ Slap แบบว่าไม่อยากเสี่ยงอ่ะ การ์ด Pokemon เยอะก็จริงแต่ไม่อยากเสี่ยง ถ้าจั่วโดนไอ้5ใบที่เหลือเนี่ย จั่ว Slap จั่วเจอกันเองเนี่ย มันจะโดนแบบเสียการ์ดฟรี ก็สามารถเอา Slap ออกใช้เป็น Pokemon Communication ได้นะฮะ Pokemon Communication ก็หน้าที่เหมือนกันคือหาของเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นการเลือกการ์ด Pokemon 1ใบบนมือเราใส่กลับเข้า deck แล้วก็จั่วมาใหม่เป็น Pokemon ใบใหม่ ซึ่งมันก็ไม่ใช่การจั่วไง คือมันแบบการ์ดใน deck เราเท่าเดิมแต่เราได้หาของใบใหม่ ซึ่งถ้าพูดถึงการใช้งานแล้วเนี่ย มันไม่เสี่ยงเท่า Mythical Slap แต่ว่ามันก็หาของได้ชัวร์กว่านั่นเอง แต่แค่มันไม่ได้จั่วแค่นั้นเองนะ ซึ่งถ้าไม่โลภเนี่ย Pokemon Communication ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกัน ก็ใช้ได้นะฮะ แล้วก็ถ้าใครไม่ชอบเจ้าซีจิลเนี่ยอาจจะเล่นเป็น จิราติน่าแทนได้ เอาจิราติน่าเนี่ยมายืนรับ damage ไปก่อน ระหว่างที่เรารอหาของ แต่ถ้าใครอยากรีบหาของใช้ซีจิลก็จะดีกว่า ก็ประมาณนี้การเล่นไม่มีอะไรมาก เล่นเกนก้าเนี่ยให้ได้ ถ้าเกนก้าเจ็บก็เอาดัสนัวรับ damage แทน ถ้าเกนก้ายืนหน้าอีกฝ่ายใช้การ์ดเทรนเนอร์ไม่ได้ เราก็แทบจะชนะไปแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้ในการเล่นฮะ ง่ายมากๆ แค่ตั้งบอร์ดให้ติดก็พอ ถ้าตั้งบอร์ดไม่ติดก็ ทำใจ เพราะว่า deck เนี้ยเอาจริง Pokemon มันเยอะมาก มือมัน brick ง่ายอยู่แล้วนะ เล่นเอามันก็พอฮะ ถ้าหวังจะชนะแบบ เอาไปลงทัวร์นาเมนต์ เอาชนะรัวๆ ชนะ deck META เนี่ย ก็จะเหนื่อยหน่อยนะฮะ อันนี้เล่นเอามันได้ล้วนๆ แบบ รำคาญไซมิน่ารำคาญไซรัสรำคาญการ์ดเทรนเนอร์ เกงก้าเอาให้หมดครับผม แบนนัวช่วยให้ยืนนานๆ ก็เล่นมันดี ประมาณนี้ในส่วนของ deck list ผม แล้วก็ก่อนที่จะไปรับชม gameplay กันรบกวนทุกคนด้วยนะฮะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ เมื่อลงไปกดกันแล้วเนี่ยก็ไปรับชม gameplay กันได้เลย สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมฮาซาวะผมมีสิ่งดีๆอยากบอกต่อครับผม ก็คือร้าน Elastic Shop ร้านให้บริการเติมเกมที่ทั้งถูกและปลอดภัย บริการรวดเร็วแบบด่วนจี การตีด้วยผู้ใช้งานมากกว่า 100,000 คน เพื่อนๆที่สนใจเนี่ยสามารถเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่าง เพื่อสอบถามราคาก่อนได้ เพราะราคาเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงตามค่าเงิน แต่รับประกันว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถติดต่อได้ทั้งทาง Facebook และ LINE แอดของทางร้านได้เลย เปิดให้บริการทุกวัน 24 ชั่วโมงไม่มีหยุด อีก play นึงคือเราต้องถอยเอาซีจิลไปรับอะ play นั้นชัวร์กว่า แต่จี้เราจะตาม อุ้ย มือนี้ดีมาก เพราะว่าการ์ดหาของแบบจุกๆ แต่เราเจอธาตุมืด แค่นั้นเอง ที่เป็นปัญหา โอ้โหแล้วเขาก็หาของจุกๆเหมือนกันนะเด โอ้โหแล้วหาของไม่หยุดโอ้ my god โอ้โห แล้วเล่นเป็นมานิวล่าด้วยไวจัดทีนี้ เอาเลยพี่ เปิดด้วยสแลป ฮะ Pokemon ทั้งเด็กยังจะจั่วได้สแลปอีกเหรอถามจริงเหอะ อะไรวะนะ โคตรซวย Pokemon เต็มเด็กจะจั่วได้สแลปอะ โอ้โหแล้วโปรรีเสิร์ชจั่วได้โปรรีเสิร์ชอีกสุดยอดไปเลยวะ โอ้ my god อ่ะไม่เป็นไร อย่างต้นเกม เรายังไหว แต่ก่อนอื่นคือต้องหาโก้ให้เจอก่อน ครึ่งเด็กแล้วโก้ยังไม่โผล่เลย แล้วมาแล้วฮะมานิวล่าตรงนี้ มาแล้ว20 damage ซึมเป็นท่วมเลย แล้วโก้ผมไปไหนครับพี่ ขอโก้ได้ไหม ป้าบป้าบยังไม่มาโปเกบอลต้องโก้แล้วปะ ฮัลโหล เออ แค่นั้นแหละ หรือจะเชื่อ ปัญหาต่อมาคือโกโตะอยู่ไหนอีกอะ อ่ะจั่วต่อครับ หาโกโตะให้เจอ แค่นั้นแหละ อาจจะมีหวังก็ได้มั้งเกมนี้ ใช่ไหม อย่าบอกว่าลีฟนะไม่เอานะ อย่าลีฟนะ ถ้าลีฟมานูล่านี่เรียบร้อยนะ ยังไง ยัง ค่อยๆคุยกัน ยังไงโพชั่นด้วยทำไมมันแหลกๆวะ สแลปด้วยเหรอ การ์ดเทรนเนอร์เราหมดแล้วสแลปได้ของชัวร์ เออ อีโวครับอีโวไปเลย อีโวไปเลย อีโวไปเลย เจจี้ครับ ชิวๆนะเกมนี้ เราเริ่มมาแล้วเราเริ่มมาแล้ว ไม่ต้องรีบร้อน เขาติดจี้ดักไลน์แล้วก็ตีอยู่แล้วปะ ซาบิน่าเหรอ ซาบิน่าได้อยู่แล้วเราก็เสียดัสคอปไปเลย เขาก็ติดจี้ดักไลน์แล้วก็ตีดัสคอปมาไม่มีอะไร แต่ deck เขายังใส่ซาบิน่าด้วยเหรอ คือ deck เขาไม่น่าใส่ซาบิน่าปะ ไซรัสน่าจะเก่งกว่า เวอร์แหลกจัด iPad ร้อนแล้ววะเนี่ย ไปเกนก้าลูก โชว์เข้าไป หูดัสนวมอุตส่าห์มาแล้วอะ โอ้ยโอ้ยเล่นไปสวยดิเออนี่ ป้าบ โอเคเขาใช้เทรนเนอร์ไม่ได้ อ่ะตีไปก่อน แล้วเราโดนเขาตีมาปะเนี่ย เท่าไหร่ ยังไง เขาใช้เทรนเนอร์ไม่ได้ แต่ deck เราก็ไม่มีเทรนเนอร์ไว้พลิกแพลงอะไรเลยนะมีแต่การหาของ เล่นมานูล่าแทนเหรอ ไม่น่า work ป่าวะ หรือ work วะ นักไอตีมาโอ้100โอเค สมาโย เอา damage มา ปับ แล้วเกนก้ากลับมาเลือดเต็มไง แล้วก็ซัดไปอีก100ไง เราไม่ต้องกลัวไซรัสเพราะว่าเขาใช้พีได้ แต่ turn เนี้ยดิ เขาติดจี้ให้ดาร์กไร เราโดนมา110 damage ภายใน turn เดียว เราจะไหวหรือไม่ ตั้ม โอเค ติดจี้ให้โกสโต เล่นใบนี้ แล้วเราก็ยอมเสียซามาโยไปเลย เพื่อฮิวให้เกนก้า เกนก้ากลับมาเลือดเต็ม เสียซามาโยเราเสียแค่แต้มเดียว เสียได้ไม่เป็นไร เสร็จปั๊บ เอาซัดไป100 ตั้ม แล้วทีนี้ เขาทำอย่างไร นี่ match up ที่เราเสียเปรียบนะเนี่ย เราแพ้ธาตุ แบบจุกๆเลย เราจะชนะเขาได้หรือไม่ X Speed ถ้าผมเลือกที่จะถอยมานิวล่าลงไปข้างหลังนะ และเอาใคร เป็นมานิวล่าที่ขึ้นมาเล่นต่อใช่ไหม เขาตีเรามา50ตั้ม เทิร์นหน้าเขาตีเรา90ติดจี้ ใช่ปะ มานิวล่าตีเรา30บวก20เป็น50บวก40เป็น90ติดจี้ดักไร90เป็น110เกนก้าใบนี้ยังยืนได้นะ ใช่ปะคำนวณ damage ไม่ผิดเนาะ30บวก40 70บวก20 90 20 110ถูกแล้ว ต้องย้ำคิดย้ำทำหน่อย โอเค งั้นเราตีไปก่อน เขาใช้เทรนเนอร์ไม่ได้ ไม่ต้องกลัวซาคากิอยู่แล้ว แล้ว turn หน้าค่อยเล่นเกนก้าข้างหลัง เฮ้ยได้อย่างนี้เขาไม่เอาสปิริตโฮมตีเกนก้าตายเหรอวะ ไม่ เขาตีเราเขาใช้มันว่าตีเราไม่ได้ เขาต้องเอาดาร์กไลน์มายืน ถ้าเขาเอามันล่าตีเรามันล่าเขาตายแล้ว โอเค แต่ turn เนี้ยยังไงเราก็ต้องถอยเกนก้า เพราะว่า ดาร์กไลน์ตีมา100แน่ๆ ต้องถอยมาก่อน เสร็จปั๊บ ก็ติดจี้เกนก้านี่แหละ แล้วทีนี้ เทิร์นหน้า ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไร เราตีเขาได้หมดแล้ว ชนะใช่ไหม ชนะแล้ว ผมใช้เทรนเนอร์ไม่ได้ เรียบร้อย เอาว่ะ ซัดไปเลย เรียบร้อย หนีไปแล้ว ขอตีก่อนก็ไม่ได้ เอามาเทียบได้ไง เอา เทียบไม่ได้เหรอ อู้ มือนี้ดีจัด ไฟเยอร์ แล้วก็ลิงเหรอ ว้าว ไม่เจอ งั้นจั่วก่อน หาดัสกาวให้เจอ โอเค โปรดิเซอร์ไม่แย่ ดีมาก เหมือนผู้พี่ทางอ้อมนะ อย่าบอกว่ามือเขาเทพจัดนะ ไม่เอานะ อย่าบอกว่าเขามีลิงแล้วนะ ไม่เอานะ น่ากลัวมากเลยอ่ะ มือฝั่งนู้นอ่ะ โอ้ my god เราใส่หมวกมาอีก การ์ดน่าเกลียดไอ้หมวกนี่ ฮึบ โอ้โห มาแล้วดัสกาว เล่นยังไงต่อ ก็ต้องจั่วต่อหรือเปล่า ผมควรเล่นโกส2ใบหรือว่าควรเล่นดัสเกล2ใบ คือร่าง อีโวของดัสเกลมันครบแล้วอะ2ตัว อยากเก็บที่ไว้เล่นดัสเกลมากกว่า ผมจั่วหาดัสเกลแล้วกันเนาะ ฮาซาวะลิงครบหรือยัง ยังไม่ครบครับผม ขาดอีกเท่าไหร่นะ อีก25แต้ม อีก5ซอง จะได้แลกลิงได้ ขาดใบหนึ่ง โอ้โห แล้วฮิคาริดึงจี้ขึ้นมา ไฟเยอร์ ตีด้วยฮีทบลัส โอ้โห เกินไปหรือเปล่า ไม่ได้อ่านฮิคาริอะดิ ไม่งั้นเราเล่น เรายังไม่ตี เศร้าเลยอะ เล่นยังไงตรงนี้ เอาเกงก้าขึ้นไปยืนเหรอ โอ้โห Pokemon ตั้งกี่ใบ เล่นถูกไหมเนี่ย เปิดไม่ได้ก็แลกมันซะเลย ใช่ เอาเกงก้าเราต้องตี2ทีกว่าไฟเยอร์จะไปอ่ะ โอ้ย เจ็บ ดึง damage มาก่อน ขาด20นิดนึง เขามีลิงแล้วยัง จุดเปลี่ยนทุกอย่างคือไอ้เจ้าหมวกนี่เลย โอเค ยังไม่มีร่าง3ว่ะ มือเขาเหมือนจะดีนะ แต่เขายังไม่มีร่าง3ถือว่ารอดตัวไป ผมต้องเสียดัสนัวถูกไหม เพื่อทำให้เกนก้ากลับมามีเลือดยืนต่อ ไม่งั้นเกนก้าโดนลิงสอยแล้วสลบไปเลย ที่น่ากลัวคือลิงมันตี140เราโดนหมวกนี่สะท้อนมาเหลือ150เฮ้ยแต่เขาใช้เทรนเนอร์ไม่ได้ เกนก้ากันเทรนเนอร์ คำถามคือเขามีลิงหรือยัง ยังไม่มีได้ไหม เรียบร้อย ไปเกิน เฮจิ้ว2ใบน่าจะช้าไป ใบเดียวพอ เป็นผีด้วยกันอะไรยอมได้ก็ยอมไปเถอะ สแลปเลยอยู่แล้ว หาเกณฑ์ให้หาโกส โอ้โห ยังจะได้โปเกบอลอีกเหรอถามจริง Pokemon เป็น10แล้วก็เป็นโปเกบอลอีกใบหนึ่งนะเป็นโปเกบอล2ใบติดกันน่ะ ถามจริง ทำไมหน้าปกเป็นเพนกวินอะไรเป็นผีอะ ผีไม่หลอกผีด้วยกันเพนกวินเล่นไปแล้วไง เพราะว่าเพนกวินตายกลายเป็นผีค่ะไปไม่รอด ไม่เกินจริง ช่องเราทุนนิยมฮะเงินมาเด็กมา เอาเกียร์ไม่แบกเหรอ มันกลายเป็นเด็กเผาเกียร์อยู่ดีอะดิผมก็เลยไม่ถูกใจเท่าไหร่ สุดท้ายเราก็เล่นแต่เผาเกียร์นะ ก็ไปเล่นเผาเกียร์ดีกว่า ต่อให้จะบอกว่าก็อยากเล่นเพนกวินแต่นั่นแหละฮะ สุดท้ายเล่นแต่เผาเกียร์อยู่ดีอะ ปั๊บ เรียกกาเบียสแบบใด อาจจะตึงก็ได้ เอาโพลีกอนมาสแกน เฮ้ย เขาใส่หินมาทำไมอ่ะ เขาเป็นกาเบียสโพลีกอนแต่ใส่หิน พลังจิต ทำไมวะ ไม่รู้เหมือนกัน ผมว่าผมอยากรีบหาเกนก้านะ เพราะฉะนั้น ผมไม่เล่น โกโตะป่ะแต่จั่วหาของดีกว่า เรา KO โพลีกอนได้เลยก็จริงอะ แต่ผมอยากขึ้นเล่นเกนก้าถูกไหม หาของต่อดีกว่า โอเคเกนก้ามาแล้ว การ์ดจริงเพิ่งแชมป์สดร้อนเมื่อกี้เลย เซอร์ไนท์ลูเกียเต็มงานโอ้โห เอาไว้เรียง ใช้หินดันการ์ดที่ไม่ชอบไว้ใต้ deck ไหมอย่างนั้นเหรอ เอาโพลีกอนส่องเสร็จปุ๊บไม่ชอบแล้วไว้ใต้ deck อย่างนี้เหรอ ก็ดีก็ดี ก็ได้แหละ อือหือ โอเคเราเล่นเกนก้าเลยนะฮะ เราเล่นโกสหรือเล่น รัสเกา ผมว่าเล่นรัสเการัสขอบดีกว่า เด็กมันเน้นจั่วขึ้นล่าง3 2ตัวก่อนครับแล้วค่อยขึ้นเล่นอ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ก็คือรีบหาของ แล้วก็ขึ้นมาเล่นร่าง3ดูดีถูกไหม แต่ถ้าจะช้าไป เรียบร้อย ผมยังไม่ได้เล่นเขาก็ไม่ได้เล่นแต่เขาไปแล้ว